สวัสดีครับ ในวันที่ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ จะเริ่มบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พ.ศ. 2562 หรือ PDPA ที่ย่อมาจาก Personal Data Protection Act โดยหลังจากที่เลื่อนประกาศใช้มาแล้ว 2 ปี ตอนนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นี้แน่นอนครับ โดยเนื้อหาหลักของกฎหมายฉบับนี้คือ ถ้าจะเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลใด เราจะต้องมีการขอจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือตามที่มีการบัญญัติไว้ในกฎหมายฉบับนี้ โดยเราต้องมีการบอกกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการนำข้อมูลไปใช้ และต้องใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ระบุด้วยครับทำให้จากนี้ไปถ้าเราถ่ายภาพแบบใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะถ่ายเซลฟี่ มุมแคบ มุมกว้าง หรือมุมไหนก็ตาม ถ้าถ่ายแล้วนำไปแชร์ในแอปโซเชียล แชร์ส่วนตัวให้เพื่อนๆ คนในครอบครัวในแบบที่ไม่เกิดรายได้ ไม่ได้อยู่ภายใต้ข้อบังคับของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ารูปภาพดังกล่าวสร้างความเดือดร้อนทำให้เกิดความเข้าใจผิด พาดพิงผู้อยู่ในภาพหรือผู้อื่นอาจถูกฟ้องร้องได้ครับ และถ้ามีการนำภาพไปใช้เพื่อการค้านำไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ถือว่าผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ ผมได้ไปนั่งค้นหา ไปนั่งโหลด ไปนั่งทดลอง ทดสอบแอปสำหรับเบลอภาพใบหน้าอยู่หลายชั่วโมง ลองไปหลายสิบแอป จนไปเจอแอปนี้เข้า เป็นแอปเจ๋งๆ ที่ช่วยให้เบลอภาพใบหน้าในภาพให้กับเราโดยอัตโนมัติ จะถ่ายภาพใหม่หรือเบลอภาพที่เรามีเบลอให้กับเราโดยอัตโนมัติ เบลอทุกคนในภาพให้ทันที ทำได้ฟรี แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ห้ามพลาดครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ BlurFace แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี มีโฆษณาแสดงขึ้นมาบ้าง ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าสมัครรับอะไรทั้งสิ้น ใช้งานได้ฟรี ดีต่อใจ อาตี อาเฮีย อาหมวย โหลดไปใช้ได้ทันที ไม่มีปัญหาเลยครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดแอปขึ้นมา ในการเปิดใช้งานครั้งแรก ตัวแอปจะขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพในเครื่องของเรา ให้แตะอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับ เพื่อให้แอปสามารถเลือกรูปมาเบลอ ถ่ายรูปใหม่ และเซฟภาพให้กับเราได้ เมื่อแตะแล้วรูปภาพทั้งหมดในเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะ Library เพื่อเลือกรูปจากอัลบั้มได้ หรือแตะ Camera เพื่อถ่ายภาพใหม่ได้ครับ เมื่อแตะเลือกรูป รูปจะแสดงขึ้นมา โดยภาพใบหน้าทั้งหมดในรูปจะถูกเบลอทันที เพื่อนๆสามารถแตะ2ครั้งบนหน้าจอเพื่อย่อขยายขนาดการแสดงภาพได้ หรือใช้2นิ้วแตะและบีบเข้าหรือกางออก เพื่อย่อขยายดูผลลัพธ์การเบลอได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในภาพตัวอย่างนี้ภาพใบหน้าทั้งหมดถูกเบลอให้กับเราโดยอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นด้านล่างจะมีตัวเลือกในการเบลอภาพ 4 แบบ เมื่อแตะเลือกแบบใดๆ ใบหน้าทั้งหมดในภาพที่เราเลือกจะถูกเบลอตามแบบที่เลือกทันทีโดยอัตโนมัติ อยากได้เอฟเฟกต์แบบไหนเลือกได้เลยครับ โดยตัวแอปจะค้นหาภาพใบหน้าแบบเต็มหน้าแล้วเบลอให้โดยอัตโนมัติ ถ้าไม่ต้องการเบลอภาพใบหน้าไหน ให้แตะบนใบหน้าเพื่อยกเลิกได้ครับ ถ้าอยากให้เบลอซ้ำก็แตะอีกทีง่ายสุดๆเลยครับ สำหรับใบหน้าที่แสดงไม่เต็มหน้า ไม่ถูกเบลอ เราสามารถไปปรับเพิ่มได้ครับ ด้วยการแตะไอคอนรูปพู่กันด้านบน เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติม โดยในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้แตะปุ่มตัวเลขทางด้านขวาล่าง เพื่อเปิดกรอบการตั้งค่าง่ายๆ เริ่มจากสไลเดอร์แถวบนสำหรับปรับขนาดของพู่กัน อยากได้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ปรับได้เลยครับ โดยขณะที่แตะแล้วลากสไลเดอร์ เพื่อนๆจะเห็นขนาดพู่กันแสดงให้เห็นเป็นขนาดวงกลมบนหน้าจอ เพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้พู่กันมีขนาดเล็กหรือใหญ่นั่นเองครับ สไลเดอร์ถัดมาสำหรับปรับระดับของเอฟเฟกต์เลื่อนสไลเดอร์ไปทางซ้ายเพื่อลดขนาดเอฟเฟกต์เช่นเบลอน้อยลง หรือเลื่อนสไลเดอร์ไปทางขวาเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์เช่นเบลอมากขึ้น เลือกปรับได้อย่างยืดหยุ่นครับ สำหรับด้านล่างจะใช้สำหรับเลือกเอฟเฟกต์ในการเบลอใบหน้าที่จะใช้ อยากได้แบบไหนแตะเลือกได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกแล้วให้แตะนอกกรอบเพื่อปิดเมนู จากนั้นแตะแล้วลากบนใบหน้าหรือบริเวณที่ต้องการเบลอในภาพได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะปุ่มลูกศรด้านล่างเพื่อ undo และ redo การปรับแต่งของเราได้ครับ หรือแตะไอคอนรูปยางลบเพื่อลบเอฟเฟกต์การเบลอที่เราสร้างขึ้นได้ครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้ว ให้แตะ save เท่านี้ก็เรียบร้อย ภาพจะถูกเซฟเก็บไว้ในแอปรูปภาพให้กับเราแล้วครับ เพื่อนๆสามารถเปิดแอปรูปภาพขึ้นมาดูทำการแชร์หรือส่งต่อได้เลยครับ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ ใช้งานง่าย น่าใช้ แจกให้ใช้งานฟรี ไปโหลดมีไว้คู่เครื่องกันด่วนๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ